มาติดตามวุ่นเดือดแน่ ประชาชนโปแลนด์ประท้วงรัฐบาล ไม่พอใจหลังหาเรื่องเป็นศัตรูรัสเซีย ตอบกลับผู้นำไม่ควรตามก้นสหรัฐ หลังจากที่มีประเด็นต่อเนื่องมาอย่างยาวนานระหว่างรัสเซียและโปแลนด์ โดยที่ผ่านมาโปแลนด์ได้ให้การช่วยเหลือยูเครนมาตลอด และตั้งแง่เป็นศัตรูกับรัสเซียอย่างเต็มที่ แม้จะอยู่ในเขตดินแดนเดียวกัน ย้อนไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปแลนด์ได้ทำการเนรเทศ นักการทูตชาวรัสเซีย สี่สิบห้า คนออกนอกประเทศ ในข้อหาสายลับรัสเซีย โดยในนั้นมีบางคนต้องสงสัยว่าทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองรัสเซีย ด้วยการใช้หน้าที่ทางการทูตบังหน้าด้วย และทุกคนต้องออกนอกประเทศโปแลนด์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งเหตุการณ์นั้นสร้างความไม่พอใจกับรัสเซียอย่างมาก และยังมีประเด็นที่ไม่ลงรอยกันหลายครั้ง โดยเมื่อยูเครนเป็นตัวกลางที่ทำให้โปแลนด์เลือกเป็นศัตรูกับรัสเซีย ล่าสุดทางด้านของดอกเตอร์ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา ได้มีการโพสต์วิดีโอพร้อมกับเขียนข้อความผ่านทาง Blockdit ระบุว่า ประชาชนชาวโปแลนด์ออกมาแล้ว ประชาชนโปแลนด์หลายพันคนออกมาประท้วงรัฐบาลที่แสดงท่าทีเป็นศัตรูกับรัสเซีย ประชาชนเหล่านี้อยากสื่อสารให้รัฐบาลตนเองแสดงท่าทีที่เป็นมิตรกับรัสเซียมากกว่า เพราะประเทศตั้งอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน ประชาชนต้องไล่รัฐบาลทาสอเมริกา ถึงจะมีความเป็นไทยและหันไปคบกับบ้านใกล้เรือนเคียงได้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้โปแลนด์ก็เป็นอีกชาติหนึ่งที่โดนสวิตเซอร์แลนด์สั่งเบรกไม่ให้ขนอาวุธผ่านเส้นทางประเทศของตนเอง และขอร้องว่าอย่าให้ความช่วยเหลือยูเครน เพราะสงครามจะยืดเยื้อและไม่จบลงง่ายด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ